อ้อยงามครับปีนี้ แต่ราคาไม่น่าข้ามพันต่อตัน
ทำผลผลิตก็ตกต่ำ มีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพง
เงินอ้อยสดรัฐบาลก็เงียบจ้อย
เกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีก
โรงงานก็ไม่ช่วยเงินส่งเสริม
โสมแดง
กลัวชาวไร่เป็นหนี้เยอะ
พืชทุกชนิดสูตรเข้ม
กลัวใช้หนี้ไม่หมด
จากธรรมชาติ 100%
เงินส่งเสริมก็ตัด ปุ๋ยยาก็ตัด
ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่ง
โอ้ย ตายแล้วชาวไร่
คูณผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
เอาไงดีครับ พี่น้องชาวไร่อ้อยเราทั้งหลาย
ร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาโทรศัพท์
ลดต้นทุนหน่อยครับ เล่นปุ๋ยทางใบแล้ว เช้าเช้า เนี่ยนะครับ เนี่ยอ้อยตอ 3 นะครับไม่ได้ใช้โสมเนี่ยอ้อยมัน
ปีเนี่ยผม
ลักษณะอ้อยมันไม่ดีลำมันไม่สมบูรณ์นะครับ อ้อยตอ3นี่ถ้าตอ3 จะไถทิ้งนะฮะ
อ้อยธรรมดา
เพราะว่าตอ4เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วมันเบาแล้ว นี่ลำเขายังสมบูรณ์เนี่ยเหมือนอ้อยยอดเลยครับอ้อยตอ
เหมือนอ้อย
1นะครับ เห็นไหมครับความเขียวความสมบูรณ์ของใบความสมบูรณ์ของใบนะครับ
เกตดู
เนี่ย
สมแดง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
สุดยอดเลยเนาะ นี่ค่ะจากปาก
ผมเป็นคนตี้กับพวกปุ๋ยพวกนี้นะครับ
ไร่ทรัพย์
โดยมากผมจะไม่ค่อยใช้เมื่อก่อนเนี่ยใช้แต่ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้แต่ปุ๋ยเคมี พอมาเจอกับโสมแดงแล้วมันตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ผมได้เยอะเลยปีนี้ นะฮะแล้วต้นทุนก็ต่ำด้วยนะครับ
เอาเห็นขออนุญาตค่ะ เห็นพี่ผู้หญิงบอกว่า ไม่มีเงินไม่ใช่เหรอถึงใช้โสมทำไมฮะ
<laughs> ใช้โสมนี่มันตอบโจทย์ดีครับ
มันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตใช่ไหมคะ
ใช่ มันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ผมก็อยากให้แบ่งปันให้พ่อแม่เพื่อนเราที่ทำอ้อยทำเกษตรทุกอย่างนะครับ ทำเกษตรทุกอย่าง